สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการต่อ iTunes กับ iPhone นะครับผม ใครที่มีมือถือ iPhone นะครับ ไม่สามารถที่จะ ต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เนื่องจาก iTunes เนี่ยไม่ support กับระบบ Windows แล้วก็มือถือนะครับผม อันดับแรกเนี่ยสิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือ โปรแกรม iTunes เวอร์ชันนี้นะครับ นี่นะฮะ 12.10.7.3 นะครับ เวอร์ชันนี้นะครับผมจะใช้งานได้เฉพาะ Windows 8.1 นะครับ คือถ้าเราจะต่อ iTunes ได้เนี่ย เราต้องมี Windows 8.1 นะครับ แล้วก็ iTunes เวอร์ชัน นี่นะฮะ Windows 8.1 Pro นะครับ แล้วเราต้องมี อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับ iTunes เวอร์ชันนี้ที่ support นะครับ เท่าที่ผมเนี่ยเคยลองต่อมานะครับ จาก Windows 7 แล้วก็ Windows 10 11 นะครับ โทรศัพท์ iPhone ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ iTunes ได้เลยนะครับ ใช้ได้เฉพาะ Windows 8.1 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อกันนะครับ ว่า เวอร์ชันนี้เนี่ยจะต่อได้ไหมนะครับสำหรับคนที่ต่อไม่ได้เนี่ยก็ลองใช้วิธีของผมดูนะครับ ว่าผมต่อแบบนี้นะใช้ Windows นี้ Windows 8 นะครับ แล้วก็ใช้ iTunes เวอร์ชันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดู กำลังเสียบสายนะครับ โอเค ต่อไปเราจะทำการเสียบมือถือเข้านะครับ เขาเห็นว่า มือถือของเราแล้วนะครับ กด continue นะครับผม รอสักครู่ครับ กดเชื่อถือที่บนโทรศัพท์นะครับ กดใส่รหัส display ของ iPhone ของเรานะครับผม ถ้าเราไม่ได้ใส่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดแล้วก็เสียบใหม่นะครับ กดเชื่อถือนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน โอเค เมื่อได้แล้วเนี่ย จะขึ้นหน้าตาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลองดูมาแล้วครับผม ขึ้นหน้าต่าง iPhone แล้วนะครับผม แค่นี้นะครับผมก็เป็นวิธี เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เอามาฝากทุกคนนะครับสำหรับคนที่ ไม่สามารถที่จะต่อ iPhone กับคอมพิวเตอร์ได้นะครับผม ผ่านจาก iTunes เนี่ย ลองใช้สูตรผมดูนะครับ ใช้ Windows 8.1 นะครับ Windows 10 11 เนี่ยผมต่อไม่เข้าเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มีหลายคนที่เป็นเหมือนกันด้วยนะครับ ผมไม่ได้เป็นเฉพาะผมคนเดียวนะครับ เขาก็มาให้คำอธิบายต่างๆนะครับ ว่ามันไม่เข้าก็ใช้ตามสูตรเดิมของนายนั่นแหละ ผมก็ได้ทำการทดลองจำลอง Windows ด้วยนะ สมมติว่าผมเนี่ยลง Windows 11 ใช่ไหม แล้วผมจำลอง Windows โดยโปรแกรม VMware นะครับ ใช้ Windows 8.1 จำลองแบบเนี้ยที่เข้าได้แบบเนี้ยผ่านโปรแกรมจำลองก็ไม่ได้นะครับ ผมไม่สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ ก็คือเราต้องมี ฮาร์ดดิสก์นะครับสำหรับ Windows 8.1 เพื่อต่อกับ iTunes อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ทำไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ต้องใช้วิธีผมนะครับผม อันนี้ผมก็มีฮาร์ดดิสก์แยกไว้นะครับสำหรับต่อ Windows 8.1 แล้วก็เพื่อเชื่อมต่อ iPhone นะครับ